พามาทำเค้กกันค่ะ อันนี้เป็นลายใหม่ที่ลงหน้าร้านนะคะ ช่วงนี้ใครมาก็จะได้เจอคุณหมีค่ะ คงจะไม่ดูเป็นอย่างอื่นได้นะคะ นี่ค่ะหัวกลมๆแล้วก็ตัวเล็กๆค่ะ เดี๋ยวขอเกลี่ยพื้นที่ให้เรียบสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องใจเย็นๆนะทำเค้กแนวนี้ค่ะ โครงมาแล้วค่ะ วาดหัวนะคะ แล้วก็ตัวแล้วก็ท้องค่ะ แล้วก็หูนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่พี่หมีมาแล้ว แล้วก็เขียน Happy Birthday ค่ะ เติมหมวกนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ